สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ อาร์ เอส ทีเด็ดคีครับกับทีเด็ดมัดรวมประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะทีเด็ดมัดรวมประจำวันนี้ครับนะเป็นฟุตบอลโอลิมปิกชายนะครับบอลโอลิมปิกชายอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับในกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะครับอาร์เจนติน่า ยู ยี่สิบสาม นะครับผมนะพบกับออสเตรเลียแฮนดิแคปราคาหน้าบอลอยู่ที่อาร์เจนติน่าเนี่ยต่อที่ หนึ่ง เมตรนอกเหนือจากทีเด็ดมัดรวมคู่นี้แล้วใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมทักไลน์ส่วนตัวเอ็นมาเลยนะครับหรือว่าติดขัดปัญหาเรื่องไหนเนี่ยนะครับอยากเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลซูเปอร์ วี พี ก็ทักไลน์ส่วนตัวเอ็นมาที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านแล้วนะครับข้อมูลสถิติทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเมื่อปี สองพันสี่ กับปี สองพันแปด นะครับเป็นอาร์เจนตินาที่ชนะออสเตรเลียไปทั้งหมด สอง เกมเลยนะครับเกมละ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะครับกระชับมิตร หก เกมของอาร์เจนตินาเกมล่าสุดเสมอเกาหลีใต้ สองสอง นะก่อนหน้านี้ก็ชนะมา สอง เกมติดแล้วมีแพ้อยู่ หนึ่ง เกมนะครับผมนะโดยรวมแล้ว ห้า เกมเนี่ยชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ส่วนผลงานการอุ่นเครื่องนะฮะของออสเตรเลีย ยู ยี่สิบสาม หรือว่าผลงานกระชับมิตรของออสเตรเลีย ยู ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับหกเกมนะฮะมีชนะอยู่ หนึ่ง เกมชนะมาคาเทอร์แลมนะครับ สองหนึ่ง นอกนั้นแพ้รวดถึง ห้า เกมถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับและเกมนี้มาเจอกับอาร์เจนตินาด้วยเอ็นมองว่าครับคุณภาพนักเตะแน่นอนครับอาร์เจนตินา ยู ยี่สิบสาม ถึงแม้ว่านะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีนักเตะดังๆแต่แน่นอนว่านะครับนะลีกอเมริกาใต้อย่างทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยเอ็นยังมองว่าค่อนข้างคุณภาพนักเตะผู้เล่นเหนือกว่านะฮะเหนือกว่าทางออสเตรเลียเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับผลงานการกระชับมิตรเล่นเกมกระชับมิตรที่ผ่านมาก็ถือว่าอาร์เจนตินานี่ทำได้ดีกว่าแน่นอนครับผมนะทั้งสองทีมนี้อยู่กลุ่ม C นะครับเกมนี้เป็นเกมแรกน่าจะใส่กันไฟแลบนะครับถ้าทั้งสองทีมนี้มีผลแพ้ชนะทีมไหนนะฮะที่มีโอกาสที่จะชนะในเกมนี้เกมต่อไปเล่นง่ายขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยไอ้มองว่าเกมนี้ครับให้อยู่ต่อที่อาร์เจนตินา ยู ยี่สิบสาม ไปที่หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดมีแน่นอนและวัดเม็ดสองเอานะครับเป็นทีเด็ดมัดรวมนะฮะประจำค่ำคืนนี้ของ อาร์ เอส ทีเด็ดคีชอบก็จัดขัดกระส่วนกันไปนะครับผมนะขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ทีเด็ดมัดรวมที่อิงดาวหยิบยกมาฝากในวันนี้นะ ก็เป็นบอลนะคะ บราซิลซีรีบีเนาะ ก็เป็นคู่ระหว่างนะคะ เจ้าบ้านค่ะ กอริติบ้านะคะ ทีมอันดับที่สองค่ะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมนะคะ ซี อาร์ บี Maxio นะคะ ทีมอันดับที่หกนะ ผลงานนะคะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมา ห้า นัดหลังสุดเนาะ ก็เป็นทางด้านนะคะ กอริติบ้านะคะ ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสามค่ะ ฟอร์มการเล่นนะคะของทางด้านเจ้าบ้านนะ ที่เล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุดก็เป็นการชนะไปสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งค่ะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างนะ ทีมเยือนนะคะก็ผลงานนะคะของการเล่นนอกบ้านเนาะห้านัดหลังสุดนะคะก็เป็นการชนะไปหนึ่งและก็แพ้ไปถึงสี่ค่ะเรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะของคู่นี้เนาะก็เปิดมานะคะที่เรทราคาครึ่งลูกนะแต่เป็นทางด้านนะคะทีมเยือนนะอย่าง ซี อาร์ บี นะคะเม็กซิโอนะก็จ่ายน้ำล้นค่ะจ่ายน้ำไปที่ หนึ่งจุด จุดศูนย์สี่ นะคะแล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายนำไปที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ค่ะ ส่วนนะคะทางด้านเจ้าบ้านนะกอริติบ้านะคะเรทราคาล่วงหน้าก็จ่ายนำไปที่ ศูนย์จุดแปดหก ค่ะแล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายนำไปที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะฟอร์มการเล่นนะคะของทั้งสองทีมนี้อิงดาวมองว่าน่าจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะที่ทำผลงานได้ดีกว่าค่ะทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนนี้อิงดาวก็ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะคะกอริติบ้าเนาะต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่ะชอบก็จัดขัดก็สวนนะคะอย่าลืมนะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะแล้วก็สมาชิกท่านใดนะคะติดขัดปัญหาเรื่องไหนอยากคุยกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวก็สามารถทักไลน์มาหาอิงดาวได้ที่นะคะ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด ไลน์นี้ได้เลยนะคะก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี นะคะเฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็ฝากแชร์กับช่อง YouTube จัมโบ้อ่าทีเด็ดบอลมัดรวมด้วยนะครับผมแหมวันนี้พี่จัมโบ้ก็จะมีอ่าบอลเต็งบอลคัดเน้นๆนะครับผมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าก็จะเป็นฟุตบอลไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งครับเป็นคู่ระหว่างฟอร์จอนเนอร์ครับที่อยู่อันดับ เจ็ด ของตารางพบกับทอตูเลยาวิกที่อยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางครับคู่นี้เนี่ยราคาที่เปิดมาล่วงหน้าให้ฟอร์จอนเนอร์นะครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับคู่นี้เตะกันในเวลาประมาณตีสองสิบห้าของค่ำคืนนี้จากที่พี่จัมโบ้นั้นเข้าไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นของทั้งคู่มานะครับผมพี่จัมโบ้เอก็ดูแล้วเนี่ยฟอร์จอนเนอร์และนั้นดูแล้วยังไงก็ดูเหนือกว่านะครับถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังจะไม่ค่อยดีก็ตามนะครับเกมนี้เนี่ยพี่จัมโบ้นะครับยิงลำแสงใส่เลือกชีที่ฟอร์จอนเนอร์ครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับพี่จัมโบ้ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าพี่จัมโบ้เอดูค่าน้ำตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมยังไงเนี่ยฝากศึกษาค่าน้ำให้ดีก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับค่าน้ำเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็พี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากลายส่วนตัวไว้ด้วยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวยิงลำแสงใส่อีกทีนึงนะครับผมแหมจะได้เน้นกันไปเลยว่าพี่จัมโบ้เอนั้นยิงลำแสงใส่เลือกเชียร์ที่ฟอร์จอนเนอร์นะครับผมตรงนี้อ่าแล้วก็ใครอยากจะคุยกับพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ เอ เอ็ม หกแปดแปด ได้เลยอันนี้จะเป็นไลน์ส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอนะครับอ่าหรือว่าใครอยากจะเข้า ห้อง วี ไอ พี Premium ของพี่จัมโบ้เอนะครับมีทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนนั้น ไม่ต้องมีค่าเข้าห้องแต่อย่างใดไม่ต้องมีค่าดูแลห้องด้วยนะครับผมแต่มีเงื่อนไขบางประการเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีเซียนหลายท่านคอยดูแลห้องนะครับผมพรีเมียม วี ไอ พี Premium เนี่ยทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนนะครับทั้งสองห้องเลยแล้วก็ทั้งสองห้องนี้สนุกสนานกันมากๆกีฬาก็จะมีการให้ทีเด็ดกันทั้งวันนะครับผมแล้วก็ส่วนคาสิโนนั้นก็จะมีการนำเล่น ห้าถึงหก รอบต่อวันใครสนใจนะครับเข้ามาพูดคุยพี่จัมโบ้เอได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับเราต้องอยู่โควิดกับมันให้ได้ครับผมเราต้องผ่านมันไปให้ได้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ